ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเขาก็ได้มีการประชุมคณะทำงานนะคะในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากสถานการณ์อุทกภัยครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่นะคะนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากสถานการณ์อุทกภัยครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซึ่งทางด้านนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะก็กล่าวค่ะว่าเนื่องจากสาเหตุอุทกภัยฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตที่ผ่านมาเป็นเหตุทำให้เกิดความเสียหายหลายด้านนะคะส่งผลต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้มีการสั่งการให้จังหวัดภูเก็ตสำรวจความเสียหายของที่อยู่อาศัยอาคารสิ่งปลูกสร้างรวมไปถึงสิ่งสาธารณประโยชน์ด้วยซึ่งคณะทำงานเองนะคะก็ได้มีการสำรวจความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยเพื่อที่จะเป็นการเตรียมการในเรื่องของการดำเนินการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
ครับ โดยหลังจากนี้นะครับทางจังหวัดก็จะได้มีการใช้หลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินทดลองราชการนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเร็วนะครับตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทางจังหวัดภูเก็ตก็เลยได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการรวบรวมข้อมูลความเสียหายในแต่ละตำบลซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการสำรวจมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมทุกคนซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติดังกล่าวเนี่ยนะครับทางด้านหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็ได้เร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนที่จะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็ให้ครอบคลุมโดยเร็วที่สุดแล้วก็ตรงตามความเป็นจริงด้วยครับ